Sip your tea nice and slow. No one ever knows when it's time to go. There'll be no time to enjoy the glow, so sip your tea nice and slow. Life is too short, but feels pretty long. There's too much to do, so much going wrong. And most of the time, you struggle to be strong before it's too late and it's time to go. Sip your tea nice and slow. ค่อยจิบทีละนิด ค่อยๆพิดถ้วยน้ำชา จิบไปให้ช้าๆ รู้รสชื่น รื่นละมุน น้ำชาในถ้วยน้อย จิบร้อนแล้วอุ่น มิรู้วันหมดบุญ แล้วอดลิ้มชิมรสหวาน ชีวิตนั้นแสนสั้น แต่ละวันเหมือนยาวนาน ภาระต้องจดจาน ที่พลั้งผิดก็มากหลาย มุ่งมั่นสร้างพลัง สร้างความหวังทั้งใจกาย มินานจะว่างวาย สุดจะรั้งวันเวลา ค่อยจิบทีละนิด ด้วยชีวิตนั้นมีค่า ค่อยจิบให้ช้าๆ จิบน้ำชา จิบชีวิต
เป็นกวีเป็นครูเป็นผู้ให้ เคยเป็นสาวสวยใสและเป็นอยู่ เก่งทั้งสองภาษา น่าเชิดชู ชื่อพระทูคือลภา จินตนเสรี